Ja, ja, Schatzi. อืม You try อ่ะ อืม ja, schön. โอเค แฟนแมวเราลอง ลองพันธุ์นี่นะจ๊ะ อุ่น Good or not good?
Very good.
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ากะมื้อนี้เนาะจ้าอ่า แมวมาสวนแอปเปิลเนาะจ้านี่เนาะแมวอยู่ในสวนแล้วตอนเนี้ยเนาะจ้ามื้อนี้เฮาสิมาเก็บแอปเปิลกันเนาะจ้ากับเป็นสวนเดียวกันกับที่แมวมาเก็บลูกพลัมเนาะจ้าเนาะ จ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะจ้าว่าแอปเปิลสวนนี้เป็นจังไดเนาะจ้า ว่าดกบ่เนาะ ไปจ้า อ่าตอนนี้เนาะจ้าแมวอยู่อ่า อยู่สวนแอปเปิลเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวแมวสิขึ้นชื่อไว้ข้างล่างให้เนาะจ้าว่าอยู่สวนใดเนาะเพื่อมีบางคนเนาะอ่าเข้าเจ้าอยากมาเก็บเนาะจ้าเพื่อผู้ใดอยู่แถวๆนี้เนาะอยากมาเก็บเนี่ยจ้า สวนอยู่เบอร์ลินเนาะจ้าอันนี้เนาะแอปเปิลของเพิ่นเนาะจ้ามันสิมีหลายสายพันธุ์เนาะ อ่าแฟนแมวก็เลยถามว่าอ่า อ่ามันมีประมาณห้าหกสายพันธุ์อยู่นี่เนาะจ้ะ มันมีหลาย <laughs> แฟนแมวก็เลยถามว่าอ่าพันธุ์ใดที่มันรสชาติแซ่บเนาะจ้ะเนี่ย นี่เนาะอู้ยตาสะอ่อนจ้ะดกคักดกเนี่ย มีนู่น แอปเปิลทั้งนั้นจ้ะแต่ว่าแตกต่างสายพันธุ์กันเนาะมื้อนี้เนาะจ้ะอันนี้เนาะที่แมวมาเก็บเนี่ย แมวสิมาเก็บพันธุ์อ่า แกเล็กซี่เนาะจ้ะเพิ่นถามแม่แฟนแมวถามเขาเจ้าเนาะเจ้าของสวนเพิ่นว่า อ่าแอปเปิลพันธุ์ใดที่มันแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเพิ่นบอกว่าเอ่อที่มันหวานแฟนแมวถามนะเพิ่นบอกว่าเป็นพันธุ์ของแกเล็กซี่แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งอะแมวจำชื่อบ่ได้เนาะแต่ว่าที่แมวสิมาเก็บก็คือ อ่าแกแกเล็กซี่เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะนุ่นแฟนแมวเรายางมาแล้ว <laughs> โอ้ยดกจ้ะดกคักจ้ะแต่ว่าต้นมันบ่ใหญ่เนาะแต่ว่า ดกทุกต้นน่ะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวแมวสิเก็บซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่ามันแมวสิเก็บซิมเบิ่งว่ามันเป็นมันเป็นอะไรเนาะ เมื่อกี้แฟนแมวกินไปแล้วเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว ซิมหน่อยนี่แล้วกัน <laughs> อึ๊บอ้ายนี่เนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวแมวสิซิมหน่อยหน่อยนี่ให้เบิ่ง เดี๋ยวแมวสิซิมลูกนี่มันอัน พันเนี่ยหน่วยบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะ หน่วยบ่ค่อยใหญ่กับประมาณนี้เนาะหน่วยมันเนาะ อืม อืม กรอบ กรอบมากๆจ้ะ แล้วก็หวานเนาะแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ อืม แผนกซิมเนาะจ้ะ ให้แฟนมาเก็บ หลายหลายหลายค่ะ อืม กรอบสุดยอดจ้ะ กรอบเลย อืม อืม แม่วงว่าสิเห็นเห็นชัดบ่เพราะว่า อ่ามื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีนะจ๊ะมีแดดหน่อยนึงเนาะเนี่ยโอ้ยเบิ่ง ต้นบ่ใหญ่ <laughs> ต้นบ่ใหญ่แต่ว่าดกทุกต้นจะสวยโอ้ยมองเนี่ย อืมตาสะอ่อนเนาะจ้ะ อืม อืม อยู่นี่เนาะจ้ะ เพิ่นมีแบบว่า เอ่อมีลูกแพรเนาะจ้ะ มีลูกพลัมเนาะจ้ะสตรอเบอรี่ อ่ามีอ่าเชอร์รี่เนาะจ้ะมีหลายผลไม้อยู่สวนนี่เนาะแมวมาได้แมวมาประมาณสองสามเทื่อแล้วเนาะมาเก็บลูกพลัมอยู่นี่แล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ไปเด้อแม่สิพายางค่ะเบิ่ง ไอ้ข้างในพุ่นอีก เพราะมันหลายแห้งหลาย มื้อนี้คนหลายจ้ะ คนหลายแต่ว่ามันเป็นสวนใหญ่เนาะเขาเจ้าก็แยกไปคนละ คนละหม่องเพราะว่ามันมันมันมีหลายพันธุ์เนาะจ้ะมีหลายหม่องเนาะ อืม นี่เนาะจ้ะ โอ้ยละเบิ่งนะ ต้นน้อยๆถ้าลูกประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะดกดก ทางนี้บ่ค่อยมีคนจะเงียบ ทางเนี่ยแต่ว่ารถนะแมวแมวยางเขามาเนาะกับแฟนนะแฟนบอกว่า แน่ใจบ่สิเข้าไปเพราะว่าซั่นคนมันหลายว่าซั่น แต่มาแล้วมันก็แยกไปทางไปทางมันเนาะ นุ่นทางนุ่นเดี๋ยวแมวสิพาไปเบิ่งพันธุ์อื่นนำเนาะจ้ะมันมีมันมีหลายสายพันธุ์เนาะแต่ว่าแมวสิเก็บเอาพันธุ์นี้ก่อน เนาะจ้ะ นี่ละเบิ่งอุ้ย อืม อืมต้นนี้ไม่ใช่ ถ้าสี closer here อืม โอ้นี่เนาะจ้ะโอ้ย นี่นี่นะไง เฮีย อืม แม่ของตะมาเนาะจ้ะ เฮีย มาลอง นี่เนาะ อี นี่ อันนี้ โอเค You try?
Yeah, I can try now.
โอเค ลองพอสิซิมมานะ มันซิมไปและละหน่อยหนึ่ง <laughs> Good ได้เก่าเด้อ
Mm. Mm.
อืมแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นซิมไปแล้วหน่วยหนึ่งนี่หน่วยที่สองเพิ่น เพิ่นก็สิกินอิ่มพุ่นละจ้าเพิ่นจังสิกลับมื้อนี้ <laughs> ไป
Mm.
อุ้ยงามคักพี่น้อง อืม เพิ่นมีลูกแพรลูกแพรเพิ่นก็เปิดเก็บแล้วนะจ๊ะนู่นนู่นฟังนู่นมาจ้ะ นู่นฟังนู่นมันสิมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนู่น หน่วยใหญ่เนาะจ้ะหน่วยหน่วยใหญ่ก็พันธุ์นี้เนาะ สีสิออกสมๆมันยังบ่ทันได้แดงคักดกคือกันจ้ะดกดก โอ้ยสะออนแอปเปิล เขาเจ้าบางคนเขาเจ้ามาเก็บเอาแบบเป็นลัง เอามีลังเขาเจ้าให้ลังมีลังเนาะ มีลังให้ใส่ แล้วแต่เฮาสิเก็บ อ่าแมวลืมบอกไปนะจ๊ะ แอปเปิลอยู่นี่เนาะเพิ่นอัน เมื่อกี้แฟนแมวลืมลืมถามราคาเนาะจ้ะลืมถามราคาแอปเปิลตัวนี้แต่ว่าแมวอ่านบนป้ายนะก็คือถ้าคุณถ้าคุณเก็บอ่าแอปเปิลอยู่เนี่ย สิบสองโลขึ้นไปเนาะเพิ่นให้ในราคา อ่าหนึ่งยูโรห้าสิบเนาะแต่ถ้าเกิดเก็บบ่หลายอ่ะน่าจะแพงกว่านี้เมื่อกี้แฟนแมวเราลืมถามเนาะจ้ะ <laughs> ลืมถามราคามาว่ากิโลเท่าไหร่เนี่ยอุ้ย บ่ฝ่าวเลยจ้ะค่อยๆเก็บ พองเก็บพองกิน อันเนี้ยมันน่าจะอ่อนเนาะเนี่ย หน่วยเขียวก็มี มันยังไม่ทันได้แดงเนาะ เป็นต้นขอรอแกแล้วเบื้องต้นมันแม่จ้ะเนี่ย เนี่ยแล้วเบื้องต้นมันแค่เนี่ย ต้นน้อยๆแต่ว่าลูกแบบเนี้ยลูกเต็มต้นเนาะจ้ะดก โอ้ยหน่วยนี่หน่วย หน่วยนี่หน่วยใหญ่ๆจ้ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยออกคนง่าบัดนี้ มาเถอะ <laughs> อุ้ยหน่วยใหญ่จ้ะหน่วยนี่ พองกินพองอันนี้ อืม อืม โอ้ย โอ้ยงาเลยสิหัก เดี๋ยวนี่ โอ้ยในนี่น้อยบ่ค่อยใหญ่เนาะแต่ว่า โอเคอยู่ โอ้ยเดี๋ยว มันมันหลายไหมจ้ะหลายจนเลือกบ่ถูกไหม เนี่ยเดี๋ยวแฟนวานเดี๋ยวไปเก็บเอาอีกพัน ไปเบิ่งอีกพันหนึ่งนำว่าซั่น อุ้ย เอ้ยเห็นบ่เนาะจ้ะนี่ เห็นเนาะ เห็นเนาะจ้ะ นี่แหละเดี๋ยวอันเดี๋ยวแมวสิไปเก็บไปเบิ่งอีกพันใหม่เนาะจ้ะอีกพันพันอื่นนำเนาะ นี่ ไปจ้ะ อันอันนี้เนาะจ้ะเป็นไหน เป็นคนละสายพันธุ์เนาะเนี่ย เป็นคนละสายพันธุ์อู้นี่กระดกจ้ะสวยนุ่น นุ่นเต็มอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิไปไปเก็บหม่องเพิ่นเปิดเนาะ ไป อันนี้เนาะจ้ะแมวยางเขามาอีกพันสายพันธุ์หนึ่งเนาะเอ่อซื้อ ซื้อพันธุ์เพิ่นกะอา กาลาเนาะจ้ะกาลาว่าซั่น ไอ้พันธุ์นี้ก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนต้นเหมือนจะแก่ก่อน ต้นน่าจะแก่ก็เมื่อกี้เนาะเหมือนเหมือนกว่าพันธุ์เมื่อกี้เนาะ มันจะ อืม Ja, ja, Schatzi. อืม You try อ่ะ อืม ja, schön. โอเคแฟนแม่เราลองลองพันธุ์นี่นะจ๊ะ อุ่น good or not good?
Very good.
อืม Is better or same same?
Same, same, but different.
อืม จังไดเนาะป่านนี้ same same but different ว่าซั่น คือว่าซั่นแต่ว่าหางแตกต่างจากแนวใดบุญน่ะจะแซ่บคนละแบบเนาะจ้ะมันว่าแซ่บคือกัน นี่เนาะอู้แล้วเบิ่งพี่น้อง เนี่ย นู่น นู่นจ้ะ ให้แต่แอปเปิล นี่นี่นี่ อึ๊บ โอ้ย โอ้ยแล้วเบิ่ง เดี๋ยวอ่อน แม่สิเลือกเอาอ่อน หน่วยเลือกเอาเนาะจ้ะเพราะว่ามันหลาย มันหลายโอ้ยนี่แม่เห็นหน่วยนี่หน่วยใหญ่ โอ้ย สุดเถื่อแม่แม่ไปเก็บแต่ข้างทางเนาะจ้ะมื้อนี้มา มาเก็บอยู่สวนเนาะแม่มาเก็บอยู่สวนจ้ะมื้อนี้ อุ้ยเด้อเด้ออุ้ย แม่นพุ่นน่ะตกไปพุ่นบานี้ <laughs> ล่นไปพุ่นแล้ว เดี๋ยวอ่อน นำไปเก็บกันหน่อยมันหล่น เมื่อ กี้อัน
You want to try?
แมวเห็ดอัน แอปเปิลหล่นเนาะแมวเรียกมุดมาฟังนี่ ฟังนี่มีคนแต่ว่าบ่หลายก็โอเคเนาะจ้ะดีอยู่ เงียบดีนุ่นแล้วเบิ่งอู้ย ดกคักพี่น้องเอ้ยนี่ นุ่น ยี่นี่แต่เฮาบ่อยากมาเก็บเองเฮาก็ซื้อ ซื้อเพิ่นได้เนาะจ้ะเพิ่นมีเพิ่นมีขายคือกัน แต่ ราคาน่ะจ้ะ ต่างกันหน่อยนึงอ่ะ ต่างกันบ่หลาย อุ้ยละเบิ่ง พันธุ์เนี่ยกาลาเนาะจ้ะซื้อซื้อพันธุ์เพิ่นเนาะกาลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวสิซิมให้ ซิมซิมซิมไอ้พันธุ์นี่ก่อน เพราะว่าพันธุ์นี่แมวท่านนี่ซิมอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหน่อยสวยๆกัน เมื่อกี้แฟนแมวถามว่า คุณสิซิมบ่ว่าสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวแมวสิซิมหน่อยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันหลายแม่จ้ะเลือกบ่ถือก เดี๋ยวว่าจักสิซิม เลือกบ่ถือกเอาเดี๋ยว เอานี่ละเอาหน่อยนี่ละ มันหลายแล้วมันเลือกบ่ถือกนี่นี่เดี๋ยวแม่สิซิมหน่อยนี่เด้อ ว่ามันเป็นยังไงว่า อ่าแสบคือพันธุ์เมื่อกี้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิซิมพันธุ์นี่นะจ๊ะพันธุ์นี่เสือ กาลาเนาะสิแสบคือพันธุ์เมื่อกี้บ่ อืม พันธุ์นี่ก็แสบจ้ะ อ่าแสบก็กันบ่แตกต่างกันแค่น้อยเดียวนะจ๊ะ กรอบเหมือนกันหวานเหมือนกันเนาะ อืม อืมแซ่บคือกันอ่ะ <laughs> แซ่บคือกัน อืม อืม <laughs> แซ่บ แซ่บ กรอบมากๆอืม อืม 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 เห็นไหมจ๊ะ พูดน่ะ แดงเต็มต้นอยู่ อืม แมวเก็บเอาแบบ เอาแบบเอาแบบแบบพันละพันละหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อแมวหาหมองกันเลือกก่อน เลือกก่อนเลือกก่อน เอ้ย เลือกเอาเพอมันมันหลายคักจ้ะเขาเลือกเด้อ ลูกสวยๆอ่ะเนาะ อืม ไม่ค่อยแดง เลือกอ่ะหลายๆไหมจ้ะ หลายๆจนเลือกบ่ถือก หลายๆจนเลือกบ่ถือกพี่น้องเลย หลายคัก โอ้ย โอ้ย กล่องสั้นเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะนี่เด้อเบิ่ง หน่วยใหญ่ๆลงอืม เฮ้ย อันพองเก็บ นี่เนาะ โอ้ย หวานหวานโอ้ย โอ้ย นี่ เด้อเบิ่ง นี่แล้วเบิ่ง เฮ้ ไป อุ้ยโอ้โอ้ตาย อุ้ย หน่วยนี้บ่ได้ตั้งใจเอาแต่ว่าหลุด ก็สิได้เอาแล้วเนาะ โอเค จ้า อันมื้อนี้แมวกับพ่อแล้วนะจ๊ะอันแอปเปิลเนาะที่แมวมาเก็บเนี่ยจะเอาประมาณนี้เพราะว่าอ่าตั้งใจอยากมาเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอ่าได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ เนี่ยกับพ่อแล้ว จ้าก็เดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้นะจ๊ะผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ไปไปแล้วจ้ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมจ้า